กับสบายดีบ่สุขสุขคนพอๆกับช่องบ่าวเอื้อ Channel เด้อบ่สุขสุขคน อืมเสียงเอียงพี่น้อง <laughs> เขาเจ้ามาทางสร้างให้เนาะมื้อนี้ก็ได้ คือว่ามื้อวานนี่บ่บ่สำเร็จน่ะนะมื้อวานนี่ก็คือทางอยู่ทางด้านอัน ทางด้านประตูเนาะแต่ว่ามันบ่ได้มื้อนี้เขาเจ้าก็มาทางให้ใหม่เนาะเฮามาเบิ่งว่า เขาเจ้า ทางฮอดไสแล้ว เพียพี่น้องเขาเจ้ากำลัง กำลังอันเปลี่ยนอันนั้นเนาะ เห็นบ่ ก็สิลมจักหน่อยเด้อคลิปนี้ก็ได้ไปบ่าวเอื้อสิพาลงไปเบิ่งทางด้านลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เจาะลงไปแล้วพี่น้อง มาทางใหม่ เพราะว่าเมื่อวานนี่ มันบ่ได้มื้อนี้ก็เลยเปลี่ยน มาทางอยู่ข้างเที่ยง วานนี้น้ำบ่ได้ซับ เจาะใหม่แล้วบัดทีนี้ น้ำบ่ขึ้นว่าซั่น มันก็เริ่มลงมือใกล้สิบโมงแล้วล่ะ ประมาณเก้าโมง ขึ้นแล้ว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  น้ำมันบ่ขึ้นเมื่อกี้นี่ เป็นระบบน้ำหมุนเวียนนะพี่น้อง ก็คือเอาน้ำถัง แล้วก็ใส่เสียมลงไป โอ้ยลม เจ๊แหล่ก็เมื่อแล้วพู้น เจ๊แหล่ก็เมื่อนั่งอยู่เรือนป้าทาพู้น เป็นอะไรเบิด เปลี่ยน เปลี่ยนเสียม บ่แม่นเปลี่ยนเสียมเปลี่ยนเหล็ก
ไว้บ่ได้เป็นนั่นเด้อ
เอาก็ <laughs> เอาให้พ่อใหญ่กี้
ว้ย แล้วแล้วนี่ เป็นอะไรนี่นะ
โอ้เสียงลม เปลี่ยนเหล็ก เอาเหล็กลงใส่อีกหมดไปแล้วสองเมตร ไป มันก็สิบ่ค่อยยากปานใดเนาะเพราะว่า มันนั่นดินมันมันโคลงเคงมันบ่ได้แข็ง ไปซื้อท่ออันนี้ใหม่เพราะว่า เมื่อวานนี้มันแตก เนี่ย ดึงดึงขึ้นเมื่อเช้านี่ มันแตก มันแตกแล้วก็เลยอันไปซื้อท่อใหม่เด้อพี่น้อง บาดนี้ก็เอาอยู่ข้างเถียงเลยแหละ <laughs> เสียงดังเด้อเสียงจักร คลิปนี้ก็สิลมจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ โอ้พ่อใหญ่กี้ <laughs> มือขวด <laughs> อยู่ข้างไร่นาเลยบัดนี้ข้างหนองพร้อม เพราะว่าคันสิเอาน้ำหนองขึ้นมามันก็ โอ้ปากเลอะประกาศหยังถ้าเอาน้ำหนองขึ้นมาหดผักหดหยังมันก็สิสิบ่กุ้มปีเนาะพี่น้องเนาะเพราะเจ้คำเพิ่นก็เว้ากับผัวเพิ่นว่าทางทางสร้างซะเนาะ ก็เลยก็เลยเว้าอื้อนอกันแล้วก็เลยทางเพราะว่าทางที่แรกนะทางอยู่อั่น ที่แรกนะทางอยู่ทางพู้นพี่น้อง ที่แรกนะทางอยู่พู้ อยู่อยู่น่ะอยู่น่ะอันแคมหัวแคมประตูหัวตรงนั้นเนาะเมื่อวานนี่ แต่ว่าบัดนี้มันมันบ่ได้ก็เลยย้ายลงมาอั่น ทางเถียงบัดนี้ มาเจาะเอาอยู่เถียงพี้แหละ แล้วก็อ๋อ เขาเจ้าประกาศให้ไปฉีดวัคซีน นี่อยู่ข้างเถียงแหละพี่น้องเพราะว่าเครื่องปลูกของพังก็อยู่เถียงเนาะแต่สิทางไกลก็คือว่านั่นแหละ ที่เว้ากันกับเจ้อยู่ว่าเครื่องปลูกของพังมันอยู่เถียงเด้เพิ่นว่า สิอัน สิไปทางไกลแท้พอดีก็บ่ได้น้ำพอดีก็เอาเปลี่ยนใหม่บัดนี้ ก็สิได้อยู่อัน ข้างเถียงละดีสุดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ยมะพร้าวก็ปลูกอยู่นี่ เลี้ยงกันละทราบอยู่ พืชผักสวนครัวบ่เอื้อก็ปลูกหั้น กอพงกอไผ่ก็ปลูกอยู่ข้างนั้นเนาะมันก็เลย ก็เลยว่าเอาลงมาหนองซะ มื้อนี้ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามักถั่วข้อยเริ่มออกแล้ว นี่ออกหายาอยู่นี่ เริ่มเขียวเริ่มหยังแล้วล่ะ เริ่มมีใบมีหยังเนี่ยจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ ก็ กำลังแตกก็มี อันนี้กำลังแตก เห็นบ่ แตกนั่นก็มี ก็สิเฮ็ดลอกล่อนอยู่เด้เห็นบ่เห็นบ่ก็สิเป็นแถวไป เริ่มออกเริ่มหยังแล้วล่ะพี่น้องเด้อ กะบัดนี้ก็สิได้ย้ายย้ายหม้องปลูกผักปลูกหญ้าได้บัดนี้พี่น้องเด้อ ที่แรกว่าสิปลูกทางเทิงเนาะ สิปลูกทางอันทางแคมบ้านพู้น สิปลูกนาให้เทิงแต่พอบัดนี้แหละมาทางมาทางสร้างอยู่นี่แหละเขาเจ้าก็สิมาดันดันนาให้พร้อมมาดันมาดันนาให้นี่เพราะว่านาให้นี่น่ะมัน มันสิแบบว่าฝั่งนี้ฝั่งฝั่งทางด้านลุ่มนี่มันสิมีน้ำแต่ว่าฝั่งทางเทิงน่ะมันสิบ่มีน้ำแล้วเขาเจ้าสิมาดัน ดันทางเทิงน่ะลงมาทางลุ่มเนาะก็สิปั้นปั้นคันหนองให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหั้นนะพี่น้องเนาะติดตามตอนต่อไปว่าว่าเอื้อสิมาถ่ายตอนเขาเจ้าอัน มาดันมาดันนาให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ทางสร้างไว้ก่อนทางสร้างแล้วบ่าวเอื้อก็สิลงสิลงปลูกเอ่อพืชผักสวนครัวอยู่นี่เบิดนี่นะให้นี่บ่าวเอื้อว่าสิเอาให้เกือบเกือบให้เต็มน่ะนะ ก็ดีคือกันเนาะอยู่ข้างเถียง มันก็สะดวกสบาย ก็สิสงสัยก็สิได้ดึงไฟลงมาล่ะบัดทีนี้ โอ้ยลมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังบ่ทันได้ใส่ท่อ ถ้าใส่ท่อกันเจื้อนแล้วมันก็สิเป็น น้ำมันก็สิปุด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 ขึ้นมาล่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิอัปเดตให้เบิ่งตลอดตลอดนะพี่น้องเนาะ เนี่ยต้นมะ ต้นมะม่วงข้อยก็ปลูกอยู่นี่ต้นมะพร้าวข้อยก็ปลูกอยู่นี่ ก็ดีคือกันใกล้น้ำใกล้หยัง มันจะได้งามๆเนาะบัดทีนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามชมคลิปต่อไปว่าทางสร้างมื้อนี้สิได้ หรือบ่ได้เพราะว่ามื้อวานนี้บ่ได้เขาเจ้าก็มาทางให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี